นะคะ เราถามว่า ศูนย์เนี่ยมีหน้าที่ผลิตให้ท่านแต่ว่าทำไม่พอหรอกที่ได้มี
ยามจะมองจ้องเธอคำใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือ
การดำเนินงานในวันนี้เป็นการดำเนินงานจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีและบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูผลิตใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นโดยศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีน
องค์ความรู้ต่างๆมาเสริมสร้างแล้วก็ ทำงานไปด้วยกันซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่เป็นมิติที่มีการเชื่อมโยงที่ดีมากนะคะ
จะห่วงจะรักจะคอยดูแล ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ ตกติดตัวไว้กับตัวฉันใช่เลย ขี้หูจะมีพี่ก็จะแค่ ขี้ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่จะไม่มีให้มาเกาะ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับทำบุญตั้งแต่ใดหนอจะได้ลมหอกับแม่ก๋วยจับฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ จะห่วงจะ
เมื่อดินดีแล้วปุ๊บเนี่ยการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยพืชก็สามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมโอเคอันนี้คร่าวๆนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยนาแขมนะครับหมู่สี่นะครับ ไปสอบถามได้บ้านดงมะง่อง
พี่กายแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเมื่อใจ
เราทำได้ ครบทุกอย่างอันนี้ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆเพราะถือว่าเป็น
น้องมาอยู่ ให้มา
ช่วงแรกๆที่ที่ลงมาในพื้นที่
จะเมื่อเราเรา
เมล็ด ต้นข้าวที่สมบูรณ์
ความจริงที่ฉันมองเธอฉันมีตัวเธอไม่เคยมีใคร
อันนี้เราจะนับว่างอกต้นข้าวที่สมบูรณ์คืออย่างนี้นะคะ ลักษณะอย่างนี้
ไฟฟ้าพาใต้มาอยู่กันไหมด้วยกันสองคน
ค่ะ อันนี้ให้เห็นชัดเจนเลยแต่ละต้น
โอ้โหไฟฟ้าพาใต้มาอยู่กันไหมด้วยกัน
มันจะมีเห็นไหมคะ มีรากหลักราก
ข้าวเราดูดีมากเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ข้าวเราเม็ดดีเราฝักมาเรียบร้อยเรากล่าวว่าข้าวเราสะอาดแต่ที่ไหนได้มีเชื้อโรคมีอะไรอยู่ติดมากับเม็ดพันธุ์ข้าว กลายเป็นแบบนี้หมด ความงอกห้าสิบหรือว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
วางข้างๆเขย่าค่ะ นะคะเขย่าเพราะว่ามันเป็นหัวเชื้อแบบน้ำนะคะ แล้วเปิดปากถุงเล็กน้อยนะคะ บีบ อ่าบีบหัวเชื้อหนึ่งบีบค่ะ แล้วมันจะไม่นี่นะคะ
มาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม เมืองที่คนตกใจ Made in Thailand แดนไทยทำเองจะร้องรำทำเพลงก็ล้ำลึกลีลาฝรั่งแอบชอบ
นะโทรไปถามได้เลยอยู่ แล้วจะรู้ว่าราคาประมาณเท่าไหร่ จะบอกประมาณเฉยๆยังไม่เห็นข้าวยังไม่รู้นะแต่ประมาณแล้วก็ข้าวให้ฟังได้อยู่ ปีนี้ผม
ไป Made in เมืองไทยแล้วใครจะรับประกัน
ประชารัฐเนาะกำลังฮิตอยู่ อันนี้สหกรณ์การเกษตรประจันตคามได้ป้ายนี้มาคือประชารัฐในเรื่องของปัจจัยการผลิตคุณภาพ ในฐานะที่เราเป็นเกษตรกรในปีการผลิต
In Thailand แฟนแฟนเข้าใจผลิตผลคนไทยใช้เองทำเองตัดเย็บเสื้อผ้ากางกงกางเกงกางเกงยีน แล้วขึ้นเครื่องบินไปส่งเข้ามา คนไทยได้หน้าฝรั่งมันค่าได้เงิน
ใครคิดว่าใบหญ้าที่มันไร้ค่าแล้วมันทำประโยชน์ได้ เสร็จแล้วเนี่ยครับรากของเขาเนี่ยครับเนี่ยผมใช้เวลาแค่ปีเดียวครับเนี่ย
Made in Thailand พอแขวนตามร้านค้ามาติดป้ายติดตาว่า Made in Japan ก็ขายดิบขายดีมีราคาคุยกันได้ว่ามันมาต่างแดนถึงทันสมัยมาจาก magazine เขาไม่ได้หลอกเรากินหลอกเรานั้นหลอกตัวเอง Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม เมืองที่คนตกใจ